ของดีนะครับ อันนี้ว่านจำปาสักนะ อีว่านจำปาสักเป็นพระโบราณของคนอีสานนะ อายุไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยปี ว่านจำปาสักคนโบราณเขามักจะทำพระโดยเนื้อว่านร้อยแปดแล้วก็นำไปฝังกรุไว้นะครับ ตามต้นโพบ้างตามสิมเก่าอุโบสถเก่าของคนอีสาน อันนี้เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยเป็นว่านนะ สวยมากนะสมบูรณ์มากจริงๆ ว่านจำปาสักนะครับ แล้วได้อีกองค์หนึ่งวันนี้ก็เป็นยี่ห้าศตวรรษเนื้อดิน โอ้ไม่ชัดยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินนะแท้ๆเลยนะครับ สวยพระสวยราคาไม่แพงนี่พุทธคุณเต็มร้อยครับ แต่มือไม่สวยเท่าไหร่
มึงตกยากกูก็เลยเอามึงซะ
อุ่นมีอยู่นี่เม็ดหนึ่งเด้อ
นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับนี่เราประทัดได้แล้วกัน
อ๋อ
ไอ้เรา
คือน้อง